วันนี้ไม่มีอะไรมาก มาดูต้น ถุงเงินถุงทองนะครับ หลังจากที่ต้นนี้มีซิปให้เรา ได้เห็นแล้วนะครับ ก็มีซิปโผล่มาอีกหนึ่งใบนะครับเป็นใบใหม่ ใบสีทองเลยนะครับ สวยเลยต้นนี้มีซิป2ใบเลยนะครับ แสดงเห็นถึงความร่ำรวยนะครับ ของคนที่ปลูก ของความโชคดีนะครับ ความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านนะครับ ใบสวยมากนะครับใบนี้เป็นสีเงินแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าเป็นซิปทั้งเงินและทองนะครับ ลักษณะของความพิเศษนะครับเป็นซิปที่ถุงนั่นหมายความว่า จะสามารถ เก็บเงินได้เลยนะครับ พอมีเงินมีทองเสร็จปุ๊บรูดซิปเก็บทันที นะครับ มีเงินนะครับมีเงินใช้ มีเงินเก็บ นะครับมีทองเก็บ มีทองใช้นะครับ ลำต้นสวยมากนะครับ จากที่มีต้นเล็กมาให้เรานะครับตอนนี้ต้นเล็กเริ่มใหญ่แล้วนะครับมีถึง3ใบเลยทีเดียว แล้วก็กำลังจะออกมาอีก1ใบแล้วนะครับ เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับ ทำให้ผู้ปลูกนะครับมีความสุขนะครับความสบายกายสบายใจ มากๆเลยนะครับ มีความร่มเย็นมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ทั้งกายและใจนะครับ มาดูซิปกันใกล้ๆนะครับซิปใบใหม่นะครับลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ซิปใบแรกนะครับยังสวยอยู่นะครับสวยมากๆเลย นี่คือ1ต้นนะครับ มาดูอีก1ต้นนะครับ ก็เป็นต้นถุงเงินถุงทองเหมือนกัน ความพิเศษนะครับหลังจากที่มีซิป1ใบแล้ว ก็มีซิปเพิ่มอีก1ใบนะครับต้นนี้มี2ซิปเลยนะครับ2ใบ เห็นถึงความสวยงดงามนะครับทองอลาม สีเงินสีทองนะครับถุงเงินถุงทองเก็บทั้ง ความร่ำรวยนะครับ เก็บทั้งทองเก็บทั้งเงินมีเงินมีทองเข้ามาก็ รูดซิปเก็บทันทีนะครับ ให้เจ้าของได้มีความสุขนะครับ มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับลำต้นสวยนะครับ ต้นเล็กนะครับต้นเล็กก็ออก กำลังเติบโตนะครับกำลังเจริญเติบโตเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ นี่สวยงามมากๆเลยนะครับ ต้นถุงเงินถุงทองนะครับ ข้างๆก็เศรษฐีวินสันตอนนี้ สวยงามเหมือนเดิมนะครับใบ อะไรต่างๆนะครับลำต้นสวยมาก นะครับต้นนี้สวยแล้วนะครับสวยมากๆใบกำลังปริออกมานะครับ นะครับนี่ ช้อนเงินช้อนทองนะครับถุงเงินถุงทองนะครับ อันนี้ก็เศรษฐีวินสันนะครับ คราวนี้กลายเป็นว่า พอมีเงินเข้ามานะครับก็ รูดซิปเก็บไว้นะครับให้ถุงเงินถุงทองช่วยเป็น ตัวเก็บนะครับเก็บเงินเก็บทองไว้ แล้วก็กลายเป็นเศรษฐีนะครับในพริบตานะครับ เป็นไงครับใบค่อนข้างใหญ่เลยนะครับนี่มือนะครับ ใบใหญ่มากๆนะครับ นี่ต้นที่มีซิปนะครับใบค่อนข้างใหญ่นะครับนี่คือซิปทองนะครับ นี่คือซิปเงินนะครับ1ต้นนะครับอีก1ต้นก็2ซิปเหมือนกัน นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชม การอัปเดตนะครับของต้น ถุงเงินถุงทองนะครับมีโชคมีลาภ นะครับมีความสุข มีความเจริญรุ่งเรือง สะดวกปลอดภัยราบรื่น กับผู้ปลูกนะครับ ทำให้ผู้ปลูกมีสุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพจิตที่ดี นะครับ มีความสุขมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดไปนะครับสาธุนะครับ สวัสดีครับ